Uh.
ครับเราอยู่กับแดงงามเพชรเฉลิมชัยครับสมาชิกครับ nickname ว่าลูกเต็มรัก ครับอ่าลูกเต็มรักนะครับ ข้องร่องชัยบานน้องมอนะครับขู่ชนคือโนนามพยักกาวเซียนเรื่อยยอดหนักสู้หกเส้นทองพื้นบาทนะครับขู่นี้ ขู่ชนเป็นว่าพัทธลุงนะครับเราก็มาแล่รูปร่างหน้าตายอดนี้เราต้องซ้อมต้องไรไหม
ส้มครับ
ซ้อมนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในภาวะปกติก่อนก่อนชนประมาณสักสามวันห้าวันได้ประมาณนั้นนะ
ครับ
ก่อนชนไม่กี่วันเราก็จะทำการซ้อมให้สมบูรณ์แบบ ครับ อายุกี่ปีเลยครับนะ
แปดปีครับ
อายุแปดปี ชนวันนี้ว่าถี
วัวที่ช่องครับ
ว่าถีสองกับว่าแรกเราชนะจาก
สนามโบโลครับ
จากสนามบอลอวันนั้นเราชนนานไหมครับ
จนไม่นาน
ชนไม่นานเป็นต่อเป็นร่องก่อนว่างครับ
เป็นโตครับ
เป็นต่อครับเป็นต่อทีเดียว ตลอดแล้วเราหนาเลยวันนั้นนะ
ครับเป็นโตตรงหน้ากันนะเลย
อ่าเป็นตอนลึกนะครับ ก็ มาเป็นแรงใจกันนะครับ สนามเสาธงอย่างที่บอกจนสองวัน วันที่สิบกับวันที่สิบเอ็ด แล้วก็เปรียบกับเปรียบสองครั้งนะครับวันที่หกกับวันที่เก้าเป็นรายการพิเศษของนายกแชมป์นะครับเป็นรายการพิเศษ ครับคำว่ารายการพิเศษก็คือนายกแชมป์ก็จัดเองสักครั้งในรอบปีนี้ ครับทันทีเป็น เอฟ ซี นาแชมป์เป็นแฟนคลับนายกแชมป์ครับจำว่ามาเปรียบมาเคียงกันนะมาช่วยกับบ่าวว่ามาช่วยนายกแชมป์ในวันที่หกกับวันที่เก้านี้นะครับ ครับเราอยู่กับ โนด ห้ามพยักกาวเซียนนะครับนี่คือโนดห้ามพยักกาวเซียน ของเรือหยอดหนักสู้นะครับของนายโดมขายคูวชิระพัทลุงนะครับหกแสนสองหมื่นบาทเมื่อเดียวเราไปเยี่ยมแดงงามเพชรเฉลิมชัยมาแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวนี้เรามาเยี่ยมโนดห้ามพยักกาวเซียนครับ โนดห้ามพยักกาวเซียนพูดคุยกับควานก็สักนิด ครับ อายุว่ากี่ปีครับนะ
ห้าปีครับ
อายุว่าห้าปีกว่าๆเลยนะ
ครับผม
ครับชนวันนี้ว่าถี
วัวที่ช่องครับ
ว่าถีสองกับว่าแรกเราชนะจาก
สนามยี่ในครับ
ชนะสนามยี่ในวันนั้นเราชนนานไหมครับ
กาทิพบ้านอาเดียม
สิบว่านาทีครับเราเป็นต่อเป็นร่องครับวันนั้น
เป็นต่อ
เป็นต่อเป็นต่อตลอดแล้วนะเลย ราคาลึกไหมครับเราเป็นต่อ
ปั่นร่ามครับ
ปั่นซ้ำนะครับถือว่าเป็นต่อลึก ครับเราต้องทำเข้าก่อนชนประมาณสักสามถึงห้าวันเนี่ยนะ
ครับผม
ครับการจ่ายเข้าซ้อมนะครับจ่ายเข้าซ้อม ก็ถ้าเป็นวัวก็ถือว่ายังเป็นเด็ก เป็นเด็กแต่ว่าควันนักมันแล้วเลยปะนั้น <laughs> หน่วยผ่านการต่อสู้มาพอสมควรนะบอกเจ้าก่อน ครับแต่งทอกับว่าปะนั้นเนาะ ครับ แต่งทุกอย่างที่กว้างหน้าเช่าก่อนกรีดปลองเล่มแต่งไปเข้าเลยช้ำมักครับ ขอบคุณมากๆทีครับ
Yeah. Uh.